สวัสดีครับรีวิวมีดวันนี้นะครับผม เป็นทรงแรมโบ้ห้านะครับ ใบมีดขัดขาว พร้อมกาดนะครับ ด้ามไม้ประดู่ปุ่มนะครับเอ้ยมะค่าปุ่มนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกนะครับ เจาะรูรอยเชือกด้านท้ายเหล็กโพท้ายนะครับ เล่มนี้นะครับผม ใบยาวนะครับแปดนิ้วครับผม ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ สันหนาแปดมิลนะครับ ตรงสันทำคมหลอก ด้ามไม้มะค่าปุ่มนะครับ ยาว ห้าจุดห้า นิ้วครับผม ครับผมเล่มนี้นะครับผมราคานะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ